มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับเอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ด้วยกันผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับมาครับผมวันนี้นะเราจะมาทำ quest เกี่ยวกับ Ho-Oh นะครับผมก็เป็นอีเวนต์นะครับที่ชื่อว่าโจโต Celebrate Event นะครับผมตอนนี้มันเหลือ 9 วันนะผมมาอัดวันเดียวกับที่มีอีเวนต์ของซเนียเซลนะครับคิดว่าคลิปนี้ลงก็ยังพอมีเวลาให้ทุกคนทำกันนะโดย Ho-Oh ตัวนี้นะผมก็จะเป็น Ho-Oh ที่มีท่าพิเศษนะครับคือ Earthquake นะแต่ว่าอีเวนต์ค่อนข้างยากนะทุกคนเกี่ยวกับตีแก๊ง Rocket นะฮะถ้าใครไม่ได้ออกไปเล่นหรือไม่มีเสาที่บ้านแบบผมเนี่ยผมก็คงต้องออกมาเพื่อเคลียร์ quest ให้เสร็จนะเพราะว่ามันตีบอสเยอะมากทุกคนอีเวนต์นี้ดูเหมือนไม่ยากแต่ใช้เวลานะทุกคนครับอันบนสุดเนี่ยให้จับธาตุ Dark 15 ตัว ซึ่งวันนี้ถ้าใครเล่นอีเวนต์สเนียเซลนะครับทำแค่ประมาณ 5 quest ก็น่าจะได้แล้วผมจับ Dark 15 ตัวไม่ยากนะอันที่2เนี่ยจับ Shadow 15 ตัวทุกคนอันต่อไปคือตี leader 3นะยังไม่หมดนะมันมีหน้า 2 ทุกคนหน้า 2 ให้ตีบอสอีกที่เบิ้มเจ๊ใหญ่แล้วก็เด็กเนิร์ดนะครับให้ตี 3 คนนี้อีกอย่างละรอบทุกคนแปลว่าต้องตี Rocket Leader ทั้งหมด 6 ครั้งเลยทุกคนแล้วต้องตี Rocket เท่าไหร่ 6 คนใช่ป่ะลูกน้อง 6 คนอ่ะถึงจะได้เรดาร์อันหนึ่งถูกไหมฮะต้องตีลูกน้อง 36 คนอ่ะเพื่อจะได้ตีบอส 6 ครั้งอ่ะทุกคนครับถ้าใครไม่เปย์นะซึ่งผมก็จะไม่เปย์วันนี้ผมจะมาเคลียร์ quest ให้เสร็จนะฮะเรามารับรางวัลกันเลยครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะตีพี่เบิ้มตรงนี้นะฮะพี่เบิ้มตอนนี้รู้สึกจะใช้ออมไนท์ใช่ไหมมาตอนนี้มีพี่เบิ้มรอผมอยู่2คนผมเอาคนนี้ก่อนนะฮะตัวนี้น่าจะพอสู้ได้นะครับผมนะตัวแรกเขาจะเป็นในหอยเสมอนะฮะออมไนท์จริงๆด้วยนะครับทำไมตีไม่เข้าวะหรือว่าท่าแรกไม่ใช่ท่าใบไม้วะหรือว่าท่าแรกเป็นท่าธรรมดาผมจำผิดเหรอผมจำผิดแน่เลยทุกคนแต่ท่า2อะ Leaf Blade แน่นอนครับผมไม่คุ้มเลยท่าเงี้ยเอาไคลิกี้มาตียังดีกว่าเลยครับเพราะว่าไคลิกี้มันตีหินเข้าไงทุกคนแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับทุกคนเราเสียเกาะฟรี2อันเลยนะเพราะเขาก็ไวอยู่เห็นปะแต่กันอย่างน้อยก็ตีเกาะเขาแตกนะครับผมเฮ้ยเราไวกว่าปะตายชัวร์ครับคูณ2นะครับผมเรียบร้อย1ตัวครับตัวที่2เป็นตัวอะไรเอ่ยลิซาดอนนะลิซาดอนไม่มีนี่หว่าโอ้อีวาสบายเลยครับผมใส่ตัวหนึ่งนะครับเก่งมากเลยเซอร์เฟสจัดไป โอ้โหเกือบตายเองเนี่ยตีไม่เข้าอ่ะทุกคนแปลว่าท่าแรกไม่ใช่ท่าพืชแน่เลยอ่ะผมลืมว่ามันท่าอะไรวะ โอเคโอ้ทารานิต้าครับผมก็จิก็จิเอาเลยเอาเลย แรงจัดแรงจัดจัด <laughs> เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเดี๋ยวเพไม่ใช่หรอก จะได้ไม่เปลืองยาชุบนะครับเปลืองแค่ potion พอนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะคนแรกนะครับผม แต่ว่าผมจะยังรับ quest อันที่2ให้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวผมตี Rocket อีก3คนแล้วกันนะฮะ มันขาดอีกเท่าไหร่3ตัวไหมใช้นี่จงมาใช้นี่ออมไนท์ใช้นี่ออมไนท์ผมมีแล้วทุกคนใช้ นี่โอ้โหแล้วเดี๋ยวผมไปตีลูกน้องเพิ่มนะทุกคนครับผมต้องเก็บเรดาร์ไงทุกคนวันนี้น่าจะใช้เวลาอยู่ครับอีก2คนนะครับผมสำหรับ quest นี้นะถึงจะผ่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการลูกน้องให้ครบก่อนนะมาดูรางวัลก่อนตัวอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ก็จี้ใช้นี่ด้วยนะครับอยากได้ลูกอมมากๆนะครับผมมาทุกคน Rocket คนต่อไปนะฮะ Tangle with Us น่าจะเป็นพวกพืชนะครับผมย้ายที่นั่งตามเคย <laughs> โดนไปเนี่ยทุกคนเห็นว่าเอนเต้มันตีแรงนะครับทุกคนแต่ว่ามันเก็บเกจช้านะครับผมเลยว่ามันไม่ค่อยแนะนำในการเอามาตี Rocket นะครับยิ่งถ้าตีพวกบอสด้วยเนี่ยบอสมันค่อนข้างเร็วนะทุกคนแต่ถามว่าแรงไหมแรงครับเอนเต้ท่าแรงมากครับผมแต่ผมว่าเกจช้าไปนิดนึงนะไม่ค่อย work อ่ะตีได้ไหมก็พอได้บ้างนะครับผมแต่ผมไม่แนะนำนะมีตัวดีๆที่ไว้ใช้ตีบอสตี Rocket ได้ดีกว่านี้เยอะเลยครับตีแรงก็จริงแต่ช้าเกินไปอ่ะมันออกท่าช้าไอ้พวกนี้มันไม่กันไงทุกคนลูกน้องอ่ะ มันก็พอใช้ได้แหละแต่ถ้าเป็นระดับบอสมันจะกัน2ทีเหมือนเราไงโคตรง่าย <laughs> โอ้ได้ตัวที่2ครับผมโชคดีจังเรียบร้อยมา ดีไหมนะ ไม่ดีแล้วครับเก็บไว้ก่อนนะคนเดียวครับผมจะผ่าน quest ของ Rocket แล้วนะครับตรงนี้แถวนี้มีไหมRocket Radar ผมต้องเก็บใหม่นะเมื่อกี้เพิ่งได้มาอันเดียวใช่ไหม นี่นะครับผมต้องเก็บ6อันใช่ไหมครับอีกยาวนานเลยอะ Rocket คนสุดท้ายสำหรับ quest ชุดที่1นะครับมาคอยโอ้โหพิษครับผม งานหยาบแล้วทุกคนโอ้โห พิษอ่ะตัวนี้มันได้ก็จริงแต่ว่ามันต้องใช้ท่าดินทุกคนเสียเวลานะครับเอาท่าเร็วไปกันเนาะว่าโอเคโกแบทนะครับพิษบินนะครับผมเสร็จหมูน้ำแข็งผมนะสบายนะครับตัวต่อไปโคโรแบทหรือเปล่าโอเคนิโดริโน่นะครับใช้ท่าดินไปนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ easy นะครับผมโอเคนะครับนิโดรันแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องรับรางวัลใช่ไหมแล้วต้องหา Rocket Radar ครับจำนวนมากผมต้องตีลูกน้องอีก18คนนะทุกคนอีกยาวนานทุกคนครับโอเครับรางวัลนะฮะแล้วก็ รางวัลทับ1เรียบร้อยนะครับ มันมีอีกหน้าหนึ่งนะครับผมเห็นไหมตีอโลคลิฟแล้วก็เซียร่านะครับผมก็จะได้รางวัลอันนี้เป็นโฮโอนะครับที่มีท่าดินนะครับผม Earthquake มั้งนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปหา Rocket ตีก่อนนะครับอีกยาวนานเลยอยู่ข้างหลังหมดเลยเห็นปะ <laughs> คนต่อไป ไฟคิกโอ้โหทุกคนถ้ากระเป๋าเต็มอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เรดาร์นะอย่าดง อะไรก็ได้อย่าใช้ท่าน้ำ โอเคผมเจอกาดี้ ตัวใหญ่มากเลยโอ้นอนข้างผมเลยครับเพื่อนผมแน่ๆ <laughs> ผมมีเพื่อนเป็นหมานะครับดูน้องเดินมาจากไหนไม่รู้แล้วน้องก็นอนตรงนี้เลย นอนอ้วนอยู่เนี้ยไปตัวต่อไปกันครับผม คนต่อไปนะครับคนนี้ใช้ต่อสู้นะครับนี่แหละตัวดีนะครับสบายๆนะกันได้ทุกคนลูเกียนี้ท่าแรกเป็นท่าพลังจิตนะท่า2เป็นท่าบินนะมันเลยเอาไว้ตีพวกต่อสู้ได้นะเพราะว่าทั้งสองท่าชนะต่อสู้เนาะท่าบินนี่มันยากมากเลยนะทุกคน ยากมากเลยครับนี่ผมเอามิวทูมาตีให้ดูไหม เนี่ยมิวทูมาตีให้ดูเอาไหม3ทีพอผมว่า1 2โอ้โห4ทีตาย <laughs> ตีโคตรแรงนะ นี่เป็นมิวทูท่าช้านะครับรู้สึกว่าจะไม่ใช่ท่า Psycho Cut นะไว้ตีแรงๆนะผมว่าอีกคนก็น่าจะถึงนะทุกคนด้านขวาโน้นนะครับขอดีๆได้ไหมถึงไหม ถึงโอเคผีครับผมผีใช้ Dark ได้เลยครับทำไมผีกลัวความมืดวะนั่นน่ะสิกลัวโดนผีด้วยกันหลอกเหรอ <laughs> ผมได้ God 100มา 2 ตัวใช่ไหมตัวแรกจากตีบอสเลยครับผมตัวที่ 2 จากแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยแล้ว Purify ขึ้นไป100นะคือผมยังไม่รู้ไว้ตอนนั้นว่าแบบว่ามันจะตีแรงขึ้นอ่ะผมเลยไป pure ช่วงนั้นก็พลาดเหมือนกันครับผมโอเคขาดอีกตัวเดียวใช่ไหมฮะตอนนี้น่าจะเป็น5/6นะผีผมยังไม่ได้ขึ้นร่าง3เลยมั้งทุกคนรู้สึกว่ามันไม่มีตัวดีพอที่จะอัพนะครับผมก็เลยยังไม่ได้อัพมาครับเหมือนจะมี quest ฮาโลวีนเคยให้จับหรือเปล่าร่าง2อ่ะผมจำไม่ได้นะแต่ผมว่าผมยังไม่เคยโวนะเอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมไปตีบอสแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันตอนตีบอสนะคนที่6/6นะครับผมจะได้ตีบอสคนหนึ่งแล้ว <laughs> ตรงนี้อาจจะมีบอสสักคนที่ไม่ใช่คลิฟนะครับเดี๋ยวเราตีนะจะได้อยู่นี้จริงด้วยนะครับ อ่ะทีมนี้แหละผมจำไม่ได้แล้วอะน่าจะชนะอยู่ทุกคนอ๋อ Sleep ครับผมพลังจิตเหรอวะเอานี่เลยอะพลาดว่ะผมลืมมันต้องเอา Dark ตีไม่ใช่ต่อสู้ไม่ผมเบลอร์ขนาดนี้วะถ่ายคลิปนานเกินเหรอเวรกรรมตายฟรีโอ้ยพลาดทุกคนต้องเอา Dark ไม่ได้เอาต่อสู้ <laughs> เซ็งอะถ้าเอา God มาก็สบายไปแล้วครับผมลืมมันใช้ตัวอะไรไม่ใช่หรอกเปลี่ยนตัวยังไม่ได้นะผมมี delay นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะพอสู้ได้อยู่ครับ เมตากอสจริงๆมันก็เก็บ ulti ไว้นะจริงๆผมใช้เมตากอสตีก็ได้เมื่อกี้นะครับมี ulti แล้วโอ้โหเนี่ยถ้าเอาไคลิกี้มาตอนนี้โคตร work อ่ะผมพลาดเองทุกคนพลาดจริงเบอร์แล้วทุกคนถ่ายคลิปนานเกิน <laughs> 2คลิปด้วยนะตัวอะไรเอ่ยพลังจิตอีกแล้วโอ้ยแล้วฟูดินนี่คือตีแรงมากทุกคนถ้าโดนเขาตี2ทีน่าจะตายเลยครับแล้วมิวทูผมเป็นท่าช้าด้วยน่าจะสู้ไม่ได้แต่ว่าเมตากอสผมจะไหวหรือเปล่าวะจะได้ ulti อีกทีไหมอ่ะอ๋อชนะอยู่ครับทุกคนเอา ulti อีกทีมาแล้วนะครับพอดีเก็บ ulti ไว้เมื่อกี้เนาะเก็บ ulti ไว้อยู่นะท่านี้โกงมากเลยทุกคนเมตากอสท่านี้คือแบบว่าเป็นท่าเหล็กที่แรงมากแรงและเร็วอ่ะโกงมากๆเลยสมแล้วเป็นท่า exclusive นะครับ Shiny Sleep มีแล้วแต่เอาอีกตัวก็ได้ยังไม่เคยมี Shiny Shadow Sleep นะ Shiny Shiny มาเร็ว Shiny มาเร็ว Shiny มา Shiny จงโผล่มา Shiny Shadow ฟับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาตีล็อกเก็ตลูกกระจอกเพิ่มก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันบอสตัวต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นคนที่ 6 นะครับเหลืออีก6อันมาตีคนต่อไปกันก่อนนะครับว่าจะเป็นใครนะครับคลิปนี่เมื่อกี้ใช้ใครนะใช้ออมไนท์ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าไอโลน่าจะใช้การดี้นะครับผม มีไหมแถวนี้ไม่มีเดี๋ยวต้องเดินย้อนไปนะทุกคน โอ้ยไม่มีจริงๆด้วยครับเขาอยู่ตรงนู้นนะครับผมพี่เบิ้มเหรอพี่เบิ้มแล้วกันเพราะเซียร่าเราตีไปแล้วเนาะใช้ออมไนท์เราเอาตัวนี้ไปมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เมื่อกี้เราลองแล้วใช่ไหมแล้วคาริกี้เป็นตัวแรกเลยนะครับแล้วก็เอามิวทูไปสำรองปิดด้วยก๊อตแล้วกันสามสหายนะมันคอยปิดช่องว่างซึ่งกันและกันนะครับไม่ต้องใช้ท่าเลยไหมครับเหมือนเขาก็จะไม่ได้ใช้ท่าเหมือนกันหรือเปล่าหรือเขาจะท่าออกวะ ท่าเขาออกทุกคนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตีโดยไม่ใช้ ulti นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปใช้ตัวที่2นะโอเคครับ เฮ้ยทุกคนผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัววะผมต้องเอามิวทูมาตีเขาป่ะวะโอ้โหตีแรงมากมันขนาดแพ้ทางแล้วเว้ยเกาะผมหาย2แล้ววะตัวต่อไปถ้าเป็นก๊อตนี่งานหยาบเลยนะตัวอะไรอ่ะโอ้โหตัวนี้ก็เก่งครับใช้ทำไมวะมันต้องอีกรอบนึงใช่เหรอ โอ้ยตีเบาอยู่ตีเบาอยู่โอเคน่าจะตายแหละทุกคนฟัมโอ้โหได้อยู่ครับผมถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ตามก๊อตน่าจะสานต่อได้ครับผมโอเคตัวที่2เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเด็กเนิร์ดคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเล่นโซนนู้นดีกว่านะครับใช้นี่จงมาใช้นี่มาเร็ว ใช้ ใช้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 โอ้ ยาวเหลือเกินใช้นี่โอ้โห เดี๋ยวผมตีเสานี้แล้วเดี๋ยวไปข้างหลังนู้นนะครับเปลี่ยนไปเล่นโซนแถวๆป่วยบ้างนะครับผมไป มาทุกคนบอสคนสุดท้ายนะครับอัลโลนะครับผมเรามาปิดคลิปด้วยกันนะแล้วก็รับ Ho-Oh นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ shiny หรือไม่ได้สิ <laughs> ใช้เป็นลูกรักเรานะครับผมจริงๆเราใช้กาดอนก็ได้นะครับผมมีกาดอนดีๆอยู่นะตัวนั้นก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะเน้นเผาเกาะเขาก่อนนะครับผม โอ้โหไม่ต้องกางเกาะด้วยครับผม น่าจะตายเลยนะครับสำหรับกาดี้นะครับน่าจะทนมือเราไม่ไหวนะ น่าจะไม่รอด เรียบร้อยโอ้โห งานหยาบเลยทุกคนคาแม็กครับ แพ้แน่เลยทุกคน <laughs> ตีแรงซะด้วย ไม่เอาต้องใช้ท่าต่อสู้ครับ ไม่สามารถใช้ Rock Slide ได้นะผมตีน้ำไม่เข้านะครับผมโอ้ยไม่เคยเจอคาแม็กเลยว่ะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคนนี้ผมไม่เคยเจอเลยอันโลผมเจอแต่ตัวอื่นตลอดนะครับผมว่าต้องใช้หินนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่แรงก็ตามตัวสุดท้ายผมกลัวอะไรรู้ไหมผมกลัวฮัตซัมอ่ะถ้าโดนฮัตซัมผมแพ้แน่เลยทุกคนผมลืมไปว่าเขาใช้ฮัตซัมซะส่วนใหญ่นะครับโอ้โหฮัตซัมจริงๆทุกคนงานเข้าแล้วครับผมเลจิล็อกผมไม่ได้ใช้ท่าหรอกครับงานเข้าแล้วว่ามิวทูตีไม่เข้าครับตีไม่เข้ามาโดนตีแรงเลยครับผมไม่ได้ใช้ ulti แน่เลยถ้าใช้ ulti น่าจะลดไปครึ่งหลอดลูกรักผมมันตีเบามากเลยทุกคนแล้ว ulti มันอีกนานเลยกว่าจะใช้ได้อ่ะผมว่าแพ้แน่เลยครับรอบนี้ โอ้โหไม่ลดเลยทุกคน เลจิล็อกไม่ได้เอ้ยชนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี airtime ให้เราแบบตีฟรีนะครับชนะนะครับตี3ทีก็ตายแล้ว โอ้ย2ทีเองโอ้ยไม่เฮ้ย แล้วเลจิล็อกมันตีไม่เข้าโอ้โห <laughs> ดีนะมันเหลืออยู่ติ่งหนึ่ง เลจิล็อกท่าหนึ่งมันตีไม่เข้าครับผมท่า Lock On นะครับเครื่องผมกระตุกมากแล้วตอนนี้ทุกคนมันแบตจะหมดด้วยแล้วเครื่องมันร้อนจีเลยครับเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วไม่ได้พักเครื่องเลยนะครับผมทำ2คลิปไงใช้นี่กาดี้มีแล้วอ่ะเอาตัวก็ได้ใช้ นี่กา ดี้ ไม่มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ Ho-Oh shiny หรือเปล่ามีหรือเปล่าน่าจะมีแหละผมว่ารับรางวัลกันนะครับผมรางวัลโคตรงองแงงเลยทุกคน <laughs> รางวัลงองแงงมากให้มาทำไมไม่รู้ใช้ นี่มีเปล่าวะ <laughs> นี่ครับผม Ho-Oh ตัวนี้นะฮะจะเป็น Ho-Oh ท่า Earthquake นะครับผมโอเคครับผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกระดับเลยนะครับที่สนับสนุนผมในการทำคลิปนะครับผมใครที่ต้องการจะ support นะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างเลยนะครับนะก็จะเป็นรายเดือนนะสนับสนุนผมได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีใครยังทำ quest ไม่เสร็จก็รีบทำนะครับมันมีหมดเวลานะผมยังจับไม่ติดเลยจะโชว์ท่า Earthquake ซะหน่อยนี่ไง Earthquake โคตรแรง140เลยเหรอ